สวัสดีครับ เรามาพบกันในการจับสลากแบ่งสายและจับคู่การแข่งขัน IT Futsal 2015 วันนี้นะครับเรามีทั้งหมด 3 โถ IT DN MS นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะโชว์ทีมกันนะครับ ทีมแรกเป็นสาขา IT ทีมอาจารย์มุกนะครับ เราก็ทำการม้วน พับ ใส่ไว้ในโถที่ 1 นะครับ ทีมที่ 2 เป็นของสาขา DN นะครับทีม DN 56นะครับ เราก็จะใส่ในโถที่2นะครับ ทีมที่ 3 ยังอยู่ในสาขา DN นะครับ Data Network 15 นะครับ ต่อไปในสาขา MS นะครับทีมแรก บ้านป๊อ FC นะครับ เราก็พับใส่โถของ MS นะครับของเราก็มีอยู่ว่าในแต่ละสายจะต้องมีทั้ง 3 ภาคยกเว้น IT ที่มีอยู่สาขาเดียวแต่เราเดี๋ยวเราจะมีการจับ MS เข้าไปอยู่นะครับ ทีมที่ 2 ของโหลของ MS คือ MS 56 Sec 3นะครับ ครับ ใส่ นะครับทีมสุดท้ายของ MS คือกระทิง 53 พับ นะครับใส่ อันดับแรกนะครับในโถของ MS จะถูกหยิบออกมา 1 ทีมเพื่อเข้าสู่ ของ IT นะครับเพื่อจะได้คละนะครับ MS มี 3 ทีมนะครับจับเราวนไม่เห็นหยิบ 1 ออกมาใส่ IT โอเคนะครับ ต่อไปเราจะทำการแบ่งสาย นะครับสาย A จะถูกจับขึ้นมาก่อน ขอเริ่มจาก IT นะครับ คลุกคลุกเคล้าเคล้าโดยกระผม โอเคนะครับหยิบ สาย A ทีมแรกได้แก่ทีมอาจารย์มุก
อาจารย์มุก
นะครับ ต่อไปจะเป็นโถของ DN ที่จะอยู่ในสาย A คลุกคลุกแล้วก็คลุกแล้วก็คลุก หยิบ ได้แก่ทีม DN 56 ครับที่อยู่ในสาย A ครับ
โอ้เจอของแข็งเลย
ต่อไปในสาย A ของ MS นะครับ หยิบมีการคลุกจริงนะไม่ได้มองโถเลยนะครับ หยิบ ได้แก่ทีม กระทิง 53 อยู่ในสาย A นะครับ เรามาดูกันสาย B นะครับ เราก็ต้องคลุกแล้วมันอยากละอัน นะครับสาย B MS 56 Sec 3นะครับ DN ก็ได้แก่ ทีม Data Network 15 นะครับส่วนโถสุดท้ายของ MS ที่อยู่ในสาย B ก็คือบ้านป๊อ FC
ตัวอะไรวะ
นะครับ ในบ้านป๊อ FC นะครับ เรามาดูการแข่งขันนะครับในแต่ละสายนะครับในแต่ละสายเราจะพบกันหมด นะครับชนะได้3คะแนนเสมอได้1คะแนนแพ้0คะแนนผู้ชนะ นะครับในแต่ละสายอันดับ1สาย A นะครับจะเจอกับอันดับ2สาย B นะครับอันดับ1สาย B พบกับอันดับ2สาย A นะครับผู้ชนะ ระหว่างอันดับ1สาย A กับอันดับ2สาย B จะเข้าไปรอผู้ชิงก็คืออันดับ1สาย B กับอันดับ2สาย A นะครับก็จะมาเจอกันนัดชิงส่วนผู้แพ้จะเจอกันในการชิงที่3ส่วนผู้แพ้ในสาย A และ B ที่ได้คะแนนน้อยสุดในสาย A และ B ไม่ต้องเสียใจครับเรามีชิงอันดับ 5-6 แล้วมาเจอกันวันที่ 12 กันยายนนะครับณสนามกำแพงเพชร วัดกำแพงนะครับว.8 นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ